มีคำถามคำถามหนึ่ง ถามทุกวัน ถามวันละหลายๆรอบ แล้วก็เป็นคำถามเดิมๆ ซึ่งไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว วันนี้เลยจำเป็นครับที่ต้องอัดคลิป แล้วก็พูดขอให้ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายและเข้าใจให้มันตรงกันนะ มีน้องๆหลายๆคนนะครับ inbox มาหาพี่ใน Facebook ทั้งทางเพจยินดีแมนทอล์กทั้งทาง Facebook ส่วนตัว ไอ จี TikTok ทุกช่องทาง บอกว่าพี่โบ๊ทครับ ผมไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะหาเงินจากทางไหน ผมขอชกมวยได้ไหมครับ น้องครับ ไม่ใช่ใครก็เป็นนักมวยได้นะครับ การที่เราจะเป็นนักมวยได้หนึ่งคือคุณต้องฝึกฝนตั้งแต่อายุแปดขวบเก้าขวบนะครับสิบขวบนี่ถือว่าอย่างช้าแล้วนะครับ ต้องเริ่มฝึกเริ่มชกนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะต่อยมวย มาต่อยตอนอายุยี่สิบห้า ตอนอายุยี่สิบสอง ตอนอายุสามสิบ มันไม่ทันแล้วครับนะครับ มันช้าเกินไปแล้ว อย่าคิดว่ากูเนี่ยมีใจ กูสู้ กูต่อยกับเพื่อนกู กูต่อยกับนักเลงที่ไหน กูต่อยกับเวลากูไปร้านเหล้า กูไปเที่ยว กูไปผับ กูมีเรื่อง กูต่อยเขาร่วงหมด ต่อยเขาหลับหมด กูเลยอยากเป็นนักมวย น้องจ๋า บนเวทีมันไม่เหมือนกับเวลาเราต่อยข้างถนนนะ นั้นแล้วครับ พี่อยากจะบอกว่า อย่าคิดว่าอาชีพนี้มันง่าย ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝน ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่ามันต้องใช้ร่างกายและจิตใจรวมไปถึงมันสมอง ฝีมือทักษะ มันไม่ใช่แค่มีพละกำลัง มันไม่ใช่แค่มีหัวใจ ไม่ใช่แค่ใจสู้ ไม่พอครับ เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนธรรมดา คุณชกกับนักมวยที่เขาเป็นนักมวยจริงๆ แค่เขายกขาบังเวลาคุณเตะเนี่ย คนที่เจ็บคือคุณนะ ไม่ใช่นักมวย ดังนั้นแล้วครับ อย่าคิดว่าสิ้นไร้ไม้ตอก ไม่มีอาชีพตกงานแล้วก็ไม่รู้จะมาทำอะไรขออาชีพนักมวยเป็นอาชีพสุดท้ายในชีวิต ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นนักมวยได้นะครับ ผมเองก็ไม่มีปัญญาเป็นนักมวย เพราะว่านักมวยเขาต้องถูกสร้างมาเพื่อเป็นนักมวยจริงๆ ต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆ จนกว่าจะแกร่งจนกว่าจะมีกระดูก ใช้เวลาเป็นสิบ สิบปี แล้วครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดใครรักมวยจริงๆ ก็ซ้อมไปครับ ป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกาย แค่นั้นพอแล้วครับ